ลุ้นเปิดตัว Toyota Hilux Champ เวอร์ชัน SUV ในชื่อ Fj Cruiser คาดราคาถูกกว่า Fortuner และแพงกว่า Corolla Cross สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง DUKE Arena sport นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตข่าวข่าวสำหรับ SUV ไซส์มินินะครับ ซึ่งตอนนี้นะ Toyota กำลังพัฒนารถยนต์ SUV ขนาดเล็กนะครับ น้องเล็กสุดในตระกูล Land Cruiser นะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในไทยนะครับ เป็นที่แรกในโลกนะครับ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ตามรายงานข่าวของสื่อชื่อดังอย่างออโต้คาร์นะครับ ได้รายงานว่า Toyota นะครับเตรียมตัวที่จะเปิดตัว Fortuner ในราคาถูกนะครับ หรือว่า SUV ไซส์มินินะครับ โดยทางประธานนะครับ Toyota Motor นะครับ Asia Pacific นะครับ ได้ไปกับทางสื่อว่านะครับสำหรับแพลตฟอร์ม ไอ เอ็ม วี นะครับอาจจะไม่ได้อยู่บนรถกระบะนะครับ Hilux Champ หรือว่า Toyota Fortuner เพียงอย่างเดียวนะครับ อาจจะได้เห็นในตัว SUV ไซส์มินิคันใหม่นะครับบนพื้นฐาน ไอ เอ็ม วี หรือว่าพื้นฐานเดียวกันกับตัว Hilux Champ นะครับที่มีการเปิดตัวในบ้านเรานะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะทางทีมวิศวะของญี่ปุ่นนะครับได้เดินทางมาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับตัวของแพลตฟอร์มรถนะครับ Hilux Champ นี้นะครับซึ่งก็เป็นไปได้ว่า Toyota อาจจะมีการนำแพลตฟอร์มของรุ่นนี้นะไปทำรถยนต์ SUV ในตระกูล Land Cruiser นะครับ Fj Cruiser ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งจะเป็นการปลุกตำนานนะครับในรุ่น Fj ของ Toyota ขึ้นมานะครับใหม่อีกครั้งหลังจากที่เลิกใช้ชื่อนี้ไปนานกว่า สิบ ปีนะครับก็เป็นไปได้นะสำหรับตัวกระบะ Hilux Champ นะครับก็มีขายเฉพาะในรุ่นของตัวกระบะตอนเดียวเท่านั้นนะครับ ในส่วนของสเปคเครื่องยนต์นะครับสำหรับ Hilux Champ นะถ้านำมาใส่ในตัว SUV ไซส์มินินะครับ Fj Cruiser หรือว่า Hopper นี่นะครับเครื่องยนต์ก็จะมีเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะครับ หก สปีดนะก็จะเหมือนกับตัว Hilux Revo แล้วก็ตัว Toyota Fortuner นะครับรวมไปถึงเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับอาจจะมีมาในตัว Land Cruiser ไซส์มินิตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องรอติดตามนะว่า Toyota นะครับจะนำมาผลิตนะครับในบ้านเราหรือไม่นะสำหรับรถรุ่นนี้นะรถ SUV ทรงกล่องนะครับซึ่งบ้านเรายังไม่มีนะ Toyota ก็มีรถอ่า SUV ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่านำมาจำหน่ายในบ้านเราเพียงตัว Toyota Fortuner แล้วก็ Corolla Cross เท่านั้นนะครับซึ่งรุ่นอื่นๆก็ไม่มีการนำมาจำหน่ายนะครับแล้วก็ไม่นำมาผลิตในบ้านเรานะครับถ้ารุ่นนี้นำมาผลิตจริงนะบนพื้นฐาน Hilux Champ นะครับทำราคาอยู่กึ่งกลางระหว่างตัว Corolla Cross แล้วก็ Toyota Fortuner นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่อาจจะทำยอดขายให้กับทาง Toyota ถล่มทลายก็เป็นไปได้นะเพราะว่ารถทรงนี้ในบ้านเราเองยังไม่มีนะครับค่ายไหนทำนะก็จะมีเพียงตัว Suzuki นะครับที่ทำรุ่นนี้ออกมานะครับถ้า Toyota ลงมาเล่นในตลาดนี้นะอาจจะเป็นการเปิดตลาดนะครับเป็นเจ้าแรกนะที่นำตัว รถนะมาพัฒนาแล้วก็นำมาผลิตในบ้านเรานะครับค่ายอื่นอาจจะมีการนำเข้ามาผลิตแล้วก็นำมาจำหน่าย อาจจะเป็นรถอีกหนึ่ง segment ที่ได้รับความนิยมในบ้านเราก็เป็นไปได้นะสำหรับตัว SUV ไซส์มินิรุ่นนี้นะบนพื้นฐาน Hilux Champ นะครับสำหรับสาวกพี่โตหรือว่าโตโยต้านะครับถ้าออกมาทรงนี้นะทุกคนคิดเห็นยังไงครับชอบหรือไม่นะครับรถ SUV ทรงกล่องนะครับพละกำลังนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร สองจุดแปด ลิตร แล้วก็เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตรนะครับอาจจะมีพ่วงตัว Mild Hybrid เข้ามานะครับซึ่งรถยนต์รุ่นนี้นะแล้วก็ทรงนี้นะบ้านเราไม่ค่อยมีนะครับถ้าโตโยต้านะ จะเอาให้ครบทุกรุ่นนะครับจะเอามาแข่งกับทาง Suzuki รวมไปถึงตัว Great Wall Motor นะครับในส่วนของตัวแท้งสามร้อยเนี่ยก็ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งล้านห้าแสนแล้วก็หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับถ้าโตโยต้านำรุ่นนี้เข้ามานะทำราคานะได้ต่ำกว่านี้นะครับรุ่นเริ่มต้นสักหนึ่งล้านสองนะท็อปสุดสักล้านห้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ผลิตในบ้านเราแล้วเรื่องภาษีอาจจะไม่มีนะครับในส่วนตรงนั้นนะออปชั่นนะอาจจะใส่เข้ามาเฉพาะตัวที่จำเป็นนะเหมือนกับตัวกระบะแชมป์นะครับออปชั่นก็ไม่ได้เยอะแต่ว่า เนื่องด้วยตัวรถนะค่อนข้างที่จะคลาสสิกแล้วก็บ้านเรานะค่อนข้างที่ชอบนะครับสไตล์นี้นะแคมปิ้งนะครับแล้วก็สายลุยออฟโรดนะถ้าใส่ ออปชั่นเข้ามาหน่อยนะสำหรับตัวเนี้ยนะครับน่าจะได้รับความนิยมนะในบ้านเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับซึ่งตัวรถเองก็ถือว่าสวยงามแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะสำหรับตัว Land Cruiser นะรถในตระกูล Land Cruiser นะครับในบ้านเราต้องรอลุ้นกันว่า Toyota นะจะผลิตจริงไหมสำหรับตัว SUV ไซส์มินิบนพื้นฐาน Hilux Champ ซึ่งอย่างที่เราเห็นในภาพ teaser นะครับก็เป็นรถสองรุ่นนะครับแต่ก็ไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นรุ่นไหนนะเป็นภาพลางๆนะครับที่เขามีการปล่อยออกมาในงานที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นรถสองรุ่นนะแล้วก็มีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเรียบร้อยแล้วนะนะครับสำหรับสองรุ่นนี้นะนะครับก็มีทั้งตัว SUV เจ็ดที่นั่งแล้วก็ห้าที่นั่งนะครับคันเล็กนะน่าจะเป็นห้าที่นั่งแล้วก็น่าจะเป็นมินิ SUV นะครับซึ่งถ้าใช้บนพื้นฐาน Hilux Champ นะครับผลิตที่บ้านเราราคานะครับล้านสองถึงล้านห้านี่ตลาดแตกนะครับรถคลาสนี้นะซึ่งจะเป็นครั้งแรกเลยที่มีการนำมาผลิตนะสำหรับตัวรถ SUV ทรงกล่องแบบนี้นะครับสาวกพี่โตคิดเห็นยังไงครับออปชั่นนะครับก็จะได้เหมือนกับตัว Hilux Champ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับอาจจะมีการอัปเกรดนะถึงตัว Mild Hybrid นะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อน่าจะใส่มาให้นะครับรวมไปถึงออปชั่นต่างๆนะรวมถึงกล้องรอบคันนะครับพวงมาลัยอาจจะเป็นไฟฟ้ามาให้นะครับสาวกพี่โตคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้นะครับอยากให้เขาทำมาผลิตแล้วก็นำมาจำหน่ายไหมสำหรับตัว Land Cruiser นะครับนำมาผลิตในบ้านเราหน่อยเพราะว่า Toyota ก็มีโรงงานที่บ้านเรานะครับแต่ตอนนี้นะครับข่าวยานยนต์ในบ้านเราค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีโรงงานที่จะปิดตัวลงนะครับค่อนข้างที่จะ ไม่ดีเลยนะสำหรับยานยนต์ในบ้านเรานะครับ ต้องรอติดตามข่าวนะพี่โตจะมีการปรับกลยุทธ์ยังไงนะเพื่อที่จะสู้กับ รถ อี วี แล้วก็รถน้ำมันด้วยกันเองครับผมสำหรับในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ช่วงไตรมาสแรกนะครับ มาดูกันว่ากระบะไฮลักซ์นะครับในรุ่นใหม่แล้วก็ Toyota Fortuner นะครับจะมาแนวไหนจะใส่ Full Option มาให้ไหม หรือว่าจะยังมาแบบเดิมแต่มีการเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนหน้าตาภายนอกภายในให้เท่านั้นนะครับ ออปชันยังจะขายแบบนี้ไหมนะครับ ต้องรอติดตามสาวกพี่โตครับผม